อยู่ต่ออีกนิด อยู่ดูพวกเจ้าโตอีกสักหน่อย อีกไม่นาน
เจไจ๋แปน Channel เจ้าอยากจะไปวิ่งเล่นสินะ ขอโทษนะ ข้าพาเจ้าไปไม่ไหวแล้ว หากชาติหน้ามีจริง ขอให้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง จะได้พาเจ้าออกไปวิ่งเล่นได้ เจ้าน่ะจะมีชีวิตที่ยืนยาว จงมีความสุขมากๆล่ะ
คำกล่าวของนายหญิงได้กลายเป็นคำสาปทำให้ข้าไม่มีวันตาย นี่คือเรื่องราวของหมาอายุหนึ่งร้อยปี ชีวิตที่ยืนยาวทำให้ข้าต้องทนพบเจอสิ่งต่างๆมากมาย สงคราม ภัยพิบัติ หรือเหล่ามนุษย์ที่หลงระเริงไปกับความสงบสุข ข้าเบื่อหน่ายโลกใบนี้ แต่ก็ดันมีร่างกายที่ไม่สามารถตายได้ ข้าอยากเจอกับท่านผู้นั้นเหลือเกิน ช่างเป็นใบหน้าที่มีความสุขเหลือเกินนะเจ้านี่ ขอให้เจ้าไม่ต้องมาพบเจอชีวิตแบบข้า เฮ้ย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 หยุดนะเจ้ามนุษย์
จับได้แล้ว
จะรังแกข้าอย่างนั้นเหรอ หรือจะพาข้าไปสถานกักกันอะไรนั่น
ยา ยา เอาไปเลย
ข้าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพวกมนุษย์อีกแล้ว ทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้
ขอโทษนะ ที่นี่มันจะแคบไปนิดนึง แต่ว่าตอนนี้นายยังเจอฟูจิไม่ได้นะ และนี่คือบ้านใหม่ของนายนะ อืม นี่อาหาร
โถ่เอ้ย กินก็ได้
หน้าร้อนนี้จะร้อนมาก และผมก็ไม่อยากให้นายร้อนตายนะ ฮิสโตะเลยนะ หันมาคุยกันหน่อยสิ
อย่ามายุ่งกับข้านะ
หลังจากนี้ฝากตัวด้วยนะกำพล
เฮ้ย อย่ามาตั้งชื่อมั่วๆให้ข้าสิ ชื่อของข้าคือ คืออะไรนะ
ไงชื่อเจ๋งใช่ไหม นายไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าข้าไม่เคยโดนเก็บมาเลี้ยงซะหน่อย หลังจากนั้นก็ทิ้งข้าเพราะไม่ชอบบ้าง บอกว่าข้าประหลาดบ้าง เจ้านี่เองก็คงจะทิ้งข้าในสักวันเช่นกัน ข้าน่ะ ไม่มีวันกลับไปมีความสุขเหมือนดังตอนนั้นได้อีกแล้ว
กำพลนี่ฟูจิฟูจินี่กำพลรักกันไว้นะ อ่ะขนมกำพลกินด้วยอ่ะยำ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 
กำพ ล
กำพลนะ
โอ้ย ไอ้หมอนี่
อืม
รับมือยากชะมัดเลย
กำพล อืม กำพล
ฟูจิ เธอน่ะ ดูไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยนะ อะไร ก็ข้าน่ะหมายถึง เธอน่ะ ไม่กลัวหรือว่าสักวันหนึ่งจะโดนคนคนนั้นทิ้งไปน่ะ ข้าเองจะมีวันที่ยิ้มได้อย่างมีความสุข เหมือนเจ้านี่หรือไม่นะ ฮะ ช่วยไม่ได้ ข้ายอมอยู่ต่ออีกสักหน่อยก็ได้ เธอเองก็อย่ามายุ่งกับข้าให้มากกันแล้วกัน แค่สักพักเท่านั้น จนกว่าจะสิ้นฤดูร้อน อยู่ต่ออีกสักพัก อีกสักหน่อย อยู่ต่ออีกนิด อยู่ดูพวกเจ้าโตอีกสักหน่อย อีกไม่นาน
หมานี่อายุสั้นจังเนาะ ฟูจิเป็นหมาที่ใจดีมากเลยนะ ตอนนั้นคนที่เจอนายแล้วก็เรียกผมไปดูก็คือฟูจินั่นแหละ ลุงพลอยู่ไปนานๆนะ
เพราะแบบนี้ไงถึงได้เกลียด การที่ต้องอยู่ร่วมกับใครสักคน ถ้ายังไงก็ต้องตายจากกันไปอยู่ดี สู้ไม่รักใครเลยก็คงจะดีกว่านี้
เจ้าน่ะจะมีชีวิตที่ยืนยาว จงมีความสุขมากๆล่ะ
ได้เวลาไปจากที่นี่สักที ต่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไป ก็คงไม่มีวันได้เจอคนคนนั้นอีก
กำพล กำพลอยู่นี่เองหาตั้งนานแน่ อืมนี่กำพลแนะนำให้รู้จักเพื่อนบ้านคนใหม่ของเราเขาเพิ่งย้ายมาวันนี้เองเธอเป็นนักวิ่งของโรงเรียนเลยนะ กำพลหันมาคุยกันหน่อยสิ
ดีจังเลย ตอนเด็กๆหนูก็มีหมาเป็นเพื่อน หากชาติหน้ามีจริง ขอให้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง จะได้พาเจ้าออกไปวิ่งเล่นได้ ไปวิ่งเล่นกันไหม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของหมาอายุหนึ่งร้อยปี ที่ได้พบกับความสุขในที่สุด